สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะก็จะพาไปที่สวนชมกันนะคะถ้าสวนสวนชมกวางนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะไป
ได้
ปลาดุกตัวใหญ่เลยค่ะทุกคนปลาดุกตัวใหญ่เลยค่ะมานี่ค่ะมาดูกันด้วยค่ะ
เอาตรงไหนแก
ตัวใหญ่มาก ดู
แค่มาต้องก็เร็ว
ค่ะอ่ะทุกคนดูปลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะโอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะทุกคนตามมาเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อมีคนตกปลาด้วยนะคะ
บ้าบ้า
ปลาค่ะ
ไม่รู้จักเนี่ยจะเกี่ยว
บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคนแบบลมเย็นมากนะคะก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะค่ะก็จะพามาดูเกาะ ก็จะมีเกาะ
ป้า
ปลา ตามมาดูกันเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ โอ้อีก นะคะแล้วก็จะเดินมาต่อ ตามมาเลย
มันไม่ใช่ฮะ ไม่ต้องเดินแม่ไกล
จะไปดูกวางนะคะ ตรงนู้นนะคะจะไปถึงตรงนู้นให้ได้นะคะ จะพยายาม ตามมาค่ะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไม่ให้คนถ่ายกล้องแล้วนะคะเราจะถ่ายเองนะคะ
เดินดูเลย
จะให้ดูกวางชัดๆนะคะจะซูมให้ดูนะคะเพราะเขาไม่ให้เราก้าว ไปใกล้ๆกวางนะ สวยไหมคะทุกคน น่ารักมากเนาะ
โอเค
เราจะไปกันเลยนะคะ ค่ะ บรรยากาศของที่นี่มันก็จะ สบายนิดนึงนะทุกคนนะดูดิ จะหมุนให้ดูนะทุกคนมันก็จะไหวพริบนะคะ ดูดิทุกคนกวางเยอะมากเลย น่ารักมากค่ะ ดูกวาง แบบโอ้ my god ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมทุกคน ไม่ได้ซูมใกล้ๆนะ แต่ เขาไม่ซูมค่ะ จะไปลงไปดูด้านนู้นกัน นี่ดูตรงนี้สิ ตัวใหญ่เลย น่ารักมาก กวางเรนเดียร์ไม่ใช่กวางเรนเดียร์นะคะทุกคน กวางธรรมดาบ่ได้กวางเรนเดียร์หรือเจ้า กวางธรรมดานะคะเราจะสมเหนือกับสมอีสานไปนะคะ คู่ๆกันทุกคน สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ทำใสอยู่ ทำอีหยังอยู่เจ้า ดูที่ตัวนั้นเออเออหรือว่าหรือว่าทำอะไร ตัวนี้กินข้าวนะคะหรือว่ากินอะไรนะคะ ดูดิ ตัวนั้นน่ะดูดิ ตัวนั้นน่ะทุกคน แบบตัวสูงก็ตัวใหญ่มากเลยนะ เนี่ยดูดิ ตรงนี้เป็นฝูงเลยนะ นู่นตรงนู้นก็ยังนะคะ จะพาไปดูกวาง หน่อยนะคะ กวางจากกวางก็มาดูแม่น้ำทุกคน นี่นะคะ แบบนี่เราจะ ชมกวางนะคะ นี่น้องใหญ่ ชุมพร ชุมกวางน้องใหญ่ชุมพรนะคะ นี่ทุกคน ทุกคนถามว่าเราแสงอะไรนะคะ ส่องอะไรนะคะ ทุกคน เราจะให้อาหารปลามันนะคะ เวกลูกให้อาหารปลาก่อนนะ
เล่นไปแต่ยังไม่ว่างไปเลย เออโทรศัพท์ฟังกันนะ
นี่นะคะทุกคนก็จะให้อาหารปลามัน ดูดิทุกคน ก็จะมีกวางอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าแน่จริงกวางก็มันต้องอยู่ตรงนู้นค่ะ กวางอยู่ตรงนู้นนะทุกคน จะขึ้นไป เราจะขึ้นไปให้ดูกวางจริงๆแล้วนะ ไป คนเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้มันตบๆอ่ะ ตบๆนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูตบๆนะอุ้ย ให้ดูไม่ทันทุกคน ดูสิตบๆ เราจะหมุนให้ทุกคนดู โห ไปอยู่ตรงนู้น ไปตรงนั้นอีกแล้วเหรอ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวมันก็จะ
มามา
อุ้ยตรงนู้น
มา มา
ทุยปลาดุกอะทุกคนเห็นไหม เห็นตัวดำๆไหมเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ มันก็จะไม่ค่อยเห็นหน่อยนะ จะพาไปดูก่อนนะคะ
ทำสวยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ เมื่อกี้คนเดินผ่านค่ะ ขออนุญาตทีนะคะละ เดี๋ยวเราจะเป็นการตัดต่อให้เห็นหน้าพี่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ